สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับพี่จะมารีวิวทางด้านของ Scientist Mech นะครับหรือว่า Mech Scientist นั่นเองเนาะก็ตัวนี้นะครับก็ใน อี พี ล่าสุดเนี่ยจะเป็นตัวที่ ที วี Movement ควบคุมหุ่นยนต์ของเจ้า Scientist อยู่นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็เป็นตัวเดินดินกินข้าวแกงด้วยนะเออเดี๋ยวดิเป็นตัวเดินนะครับเหมือนเจ้าอัปเกรด Camera Spider เลยนั่นเองนะครับก็ stat คร่าวๆเนี่ยจะมี Walk Speed นะครับสูงสุดอยู่ที่ สิบห้า Walk Rate หกสิบห้า damage แปดพัน นะครับ rate อยู่ที่ ห้าสิบ นะ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดสอง นะครับ ดี พี เอส สูงสุดอยู่ที่ สี่หมื่น เลยนะ ก็ห่างจาก โอ้โห อันนี้ สองหมื่นเจ็ดพัน อันนี้ สี่หมื่น ห่างกว่า หมื่นสามพัน เลยนะ ก็จะใช้ได้กันเลยทีเดียวนะครับ แถมเป็นตัว Exclusive นะครับ ได้จากการซื้อในช็อปนี่เลยนะครับ อยู่ที่เท่าไหร่นะ อ่า สามเก้าเก้า นะครับ เท่ากับอัปเกรด Camera Spider เลย แต่ทำไม <laughs> ทำไมมันดีกว่าว่า เออ ราคาเท่ากัน แล้วใครมันจะซื้อวะเนี่ย <laughs> ทีนี้แล้วใครมันจะซื้อ อ๋อ ตัวนี้มัน splash ได้ใช่ไหม อันนี้น่าจะเดี่ยวนะ ตัวนี้มี splash นะครับ อืม พอเข้าใจได้ พอเข้าใจได้ โอ้แต่ ดี พี เอส หายไปเป็นหมื่นเลย ก็อย่างนี้ก็ไม่เอานะ <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปรีวิวในเกมกันเลยดีกว่าครับ ไป นี่เดี๋ยวพี่โชว์นะครับ วาร์ปไปปุ๊บปุ๊บ อ่า เป็นไงทุกคน <laughs> กระโดดทีถึงใน map เลยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ขอเวลาฟาร์มตังสักครู่นะ ตัวนี้ โอ้โห ค่าวางอยู่ที่พันห้าเลยครับ ก็ไม่น่าจะสักครู่ น่าจะพักใหญ่กันเลยทีเดียวนะครับ ก็ไป เดี๋ยวพี่จะ speed คลิปให้ละกันนะครับ
Later that day.
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ wave สิบแปด แล้วนะ พี่ได้ตังค์ประมาณ สามพัน กว่า พี่คิดว่าน่าจะเพียงพอแล้วนะครับสำหรับการวางแล้วก็อัปเกรดทางด้านของเจ้า Scientist นะ ก็โอเคนะครับ โอ้โห ตัวค่อนข้างจะใหญ่อยู่นะครับ อ่ะ ประมาณนี้น่าจะถึงนะครับ ก็วางไปเลยนะครับ อุ้ย <laughs> ดูเข่ามันดิ เข่ามัน โอ้โห นี่มัน Scientist เดี๋ยวทำไมแว่นมันกลมอย่างนี้ เออ แล้วเลเซอร์ข้างนึงมันพังด้วยนะ ดูดิ มันใช้ได้แค่ข้างเดียวนะครับ อืม ตามเนื้อเรื่องหลักเลยนะครับ เออ ใช้ได้ข้างเดียวเองเนาะ <laughs> อ่ะนะครับขั้นแรกใช้ตามเกรดนะครับ สี่พันห้าร้อย เลยเหรอ โอ้โห ค่าวางมันก็วางไปแล้ว พันห้าร้อย อันนี้ใช้ตามอัปเกรด สี่พันห้าร้อย โอ้โหค่อนข้างจะแพงมากเลยนะ บวก damage นะครับอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็บวก rate อีก สิบ ลด cooldown ไป ศูนย์จุดสอง นะครับ แล้วก็บวก walk speed อีก เอ้ยไม่ใช่ walk speed ดิ บวก walk rate อีก สิบนั่นเองนะครับ อ่ะ อัพไปเลย สี่พันห้าร้อย โอ้โห เดี๋ยวนะ <laughs> เราเดินค่อนข้างจะไกลมากเลยนะครับ ตอนนี้ อืม แถมวง วงโจมตีเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่มากเลยนะครับ แต่ประเด็นคือมันตีเป็นเป้าหมายเดียวดิ <laughs> พออัปเกรดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะมีเลเซอร์มาอีกหนึ่งกระบอกนั่นเองนะครับนะ ก็เฟี้ยวดีอะ แต่มันตีเป็นเป้าหมายเดียวดิประเด็นนะ <laughs> มันไม่ได้ตี เอ โอ อี นะครับ อ่ะ นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่พี่ลืมบอกก็คือ พวกตัวเคลื่อนไหวหรือว่าเดินได้เนี่ย ส่วนใหญ่นะครับ จะไม่สามารถโดน stun หรือทำให้หลับได้นั่นเองเนาะ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อได้เปรียบนะครับ ของพวกตัวเดินได้นั่นเองนะครับนะ ก็เป็นข้อได้เปรียบจริงๆแหละ เออ นะครับ มันแบบเหมือนเจ้าตัวคาถาเลยนั่นเองนะครับ อ่ะ ขั้นต่อไปนะครับ ใช้ตามเกรด หมื่นสองพัน โอ้โห นี่ขนาดเลเวลสองนะ ใช้ หมื่นสองพัน เลยเหรอ นะครับ บวก damage อยู่ สามพันห้าร้อย นะ แล้วก็บวก rate อีก สิบ นะครับ ลด cooldown ไป ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็บวก walk rate อีก สิบ นั่นเองเนาะ ก็อัพไปเลย โอ้โห ค่อนข้างจะแพง ฮะ สองขั้นเองเหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอาจริงดิปู โอ้โห ปู สองขั้นเองเหรอ สี่พันห้าร้อย นะครับ แล้วก็รวมเป็น หมื่นหกพันห้าร้อย เองนะ ใช้ค่าอัปเกรดประมาณ หมื่นหกพันห้าร้อย ก็รวมค่าวางด้วยก็เป็นประมาณ หมื่นแปดพัน นะครับ สำหรับเจ้า Scientist เนาะ ก็ <laughs> ก็ ก็ถูกดีอะ แต่ทำไมตัวมันเซเซ <laughs> น่าจะตามในเรื่องหลักนะ เพราะว่าในเรื่องหลักตัวมันก็หุ่นยนต์ของ Scientist เนี่ยมันก็พังก็ยับเยินอยู่พอสมควรนะครับ มันก็เลยเป็นอย่างนี้เนาะ แถมเลเซอร์ที่ใช้ได้นะครับ ใช้ได้แค่สามกระบอกเองอะ เฮ้ย เดี๋ยว ต้องมาวางตรงนี้อะ ให้มาดูกันนะครับ เห็นไหม เลเซอร์ที่ใช้ได้นะครับ ใช้ได้แค่สามกระบอกเองนะ อีกหนึ่งกระบอกนี่พังไปแล้วนะครับ <laughs> แถมหน้าปู่แกนี่ โอ้โห อย่างกับลุงแม็ก <laughs> ลุงแม็กในเบนเทนหรือเปล่านี่นะครับ ปู่แม็กป่ะนี่ เออ นะ คล้ายๆ โอ้โห เขานี่ใช่เลยนะครับ ก็นะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับ Scientist Mech มั่งนะ ส่วนตัวพี่คิดว่าเป็นตัวเดินดินก็ดีอยู่แหละ ดี พี เอส มันแรงนะครับ แล้วก็ที่จุดข้อเสียเลยนะครับ หลักๆของเจ้า Scientist เนี่ยก็คือค่าอัปเกรดมันเนี่ยค่อนข้างจะแพงมากเลยนะครับ ก็คือมันเด้งไปเลยอ่ะ สี่พันห้าร้อย แล้วก็ หมื่นสองพัน เลยนะครับ ก็โอ้โห ค่อนข้างจะคิดหนักอยู่เหมือนกันนะ ถ้าจะใช้จริงๆนะครับ แถมมันตีเป้าหมายเดี่ยวนะครับ ไม่ใช่ เอ แอล อี นะ อันนี้คืออีกหนึ่งข้อเสียหลักๆเลยนะครับ ก็โดยรวมแล้วเนี่ยพี่ให้อยู่ประมาณดีกว่าเจ้าตัวใหม่อ่ะ เออ ดีกว่าแดงใหม่นะครับ หรือว่าดีกว่าเจ้าเมดคาเมล่าวูแมนนะครับ ก็ดีกว่าอยู่แล้วล่ะ แม่งเป็นตัว Robux อะ <laughs> ไม่ให้ดีกว่ายังไงอะ ก็มันเป็นตัว Robux อะจริงไหม เออ ทุกคนก็มีความคิดเห็นยังไงนะครับ กับเจ้าปู่วิทย์ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะ ส่วนตัวคิดว่า อื ม ไม่น่าจะใช้แหละ เออ นะครับ เอามาแบบรีวิวเท่ๆเฉยๆนะครับ แล้วก็อาจจะเอาไปเทรดนะครับ เอากำไรนั่นเองเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ไม่มีอะไรแล้วนั่นเองนะ ก็น่าจะรีวิวครบแล้วนะ เออ นะครับ เผื่อใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปรีวิวทางด้านของ Mech Camera Woman ก็สามารถกดเข้าไปดูที่ช่องพี่ได้นะครับนะ พี่ก็รีวิวไว้ก่อนเจ้าตัวปู่อีกนะครับ เออ สามารถกดเข้าไปดูได้นะ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe พี่ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพี่นั่นเองเนาะ ถ้าใครกดแล้วก็ขอบคุณมากๆครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
Audio Jungle.